สวัสดีค่ะ Isaan In America ค่ะพี่น้อง มาพบกับหนิงอีกแล้วค่ะมื้อนี้ค่ะ วันนี้นะคะ มาพบกับคลิป Q&A นะคะ Q&A ที่ได้ถามทุกๆคนไปนะคะ ว่าอยากรู้อะไรเกี่ยวกับตัว Isaan In America หรือกับตัวหนิงนะคะ ก็พี่ๆน้องๆก็ได้มาเขียนคอมเมนต์เอาไว้ คอมเมนต์คำถามเอาไว้นะคะ คำถามเอาไว้ตรงนี้นะคะ ว่าอยากรู้อะไรมั่ง คำถามจะคล้ายๆเดิม เป็นคนที่ไหน อายุเท่าไหร่ จังหวัดอะไร เจอกับโอป้าที่ไหน อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะมาอเมริกาได้ยังไง คำถามก็จะคล้ายๆกันนะคะ วันนี้จะขอพูดเป็นภาษากลางนะคะ เพราะว่าบางคนอาจจะฟังภาษาอีสานไม่เข้าใจเนาะ โอเค เดี๋ยววันนี้จะตอบแบบไม่มีสคริปต์นะคะ แต่อันนี้คือจดคำถามเอาไว้ มาเริ่มกันเลยค่ะ โอจินนอนนะคะ เอาเริ่มจากที่เป็นคนจังหวัดอะไร อายุเท่าไหร่ก่อนนะคะ เป็นคนจังหวัดขอนแก่นค่ะ อายุ 36 ปีนะคะ แล้วก็มาอเมริกาได้ยังไง อเมริกาเคยเล่าไปแล้วนะคะ ก็คือมาด้วยวีซ่านักเรียนนะคะ ตอนแรกก็คือทำเรื่องมาเรียนต่อ แล้วก็ได้วีซ่านักเรียนมา 5 ปีนะคะ ก็อยู่ไปอยู่ไป ก็มีเพื่อนมีแฟนใช้ชีวิตไปตามปกตินะคะ ก่อนที่เราวีซ่านักเรียนเราจะหมด แล้วก็จดทะเบียนสมรสกับแฟน แต่ว่าก็ได้เลิกลากันไป แต่เราจะไม่กล่าวถึงนะคะ คนคนนั้น เพราะว่าตอนนี้เรามีครอบครัวที่ดี มีลูกที่น่ารักนะคะ เราต้องให้เกียรติครอบครัวของแฟนเรานะคะ แล้วเราก็จะไม่กล่าวถึงสิ่งที่มันผ่านมาแล้วนะคะ ให้เกียรติกันเนาะ โอเค ตามนี้นะคะ แล้วก็กลับเมืองไทยไหม ปกติกลับเมืองไทยทุกปีค่ะ กลับเมืองไทยทุกปี ปีละหนึ่งครั้งนะคะ ส่วนใหญ่จะกลับช่วงประมาณเมษาพฤษภานะคะ ที่พี่น้องอาจจะรู้สึกว่าทำไมไม่เคยเห็นกลับไทย เพราะว่าตั้งแต่ที่ทำคลิปนะคะ ตั้งแต่เริ่มทำคลิปก็คือปลายปี 2016 ก็คืออาจจะช่วงพฤศจิกาหรือธันวาไม่แน่ใจนะคะ ก็คือตอนนั้นก็คือกลับไทย กลับจากเมืองไทยมาแล้วนะคะ แล้วก็พอต้นปี 2017 เราก็ไปลงเรียนต่อที่มหาวิทยาลัย UCLA นะคะ เราก็กะว่าปี แล้วเราก็ตอนนั้นเราก็สร้างบ้าน รีโนเวทบ้านให้พ่อกับแม่ด้วยนะคะ ที่เมืองไทยเนาะ แล้วก็ไปลงเรียน แล้วเราก็ทำงาน แล้วก็เก็บตังค์ รีโนเวทบ้านให้มันเสร็จนะคะ ก็คือบ้านหลังเดิมนั่นแหละ แต่ว่าทำให้มันดูดีขึ้นเนาะ โอ้ ก็ไม่ได้ใช้เงินหลายหรอกค่ะ เสร็จแล้วทีนี้ก็ปี 2017 ก็เลยไม่ได้กลับทั้งปีนะคะ แล้วปี 2018 ก็ท้องโอจินนะคะ ก็ไม่ได้กลับ ปี 2019 ก็เลี้ยงโอจิน ปี 2020 ตอนแรกแพลนว่าจะกลับสงกรานต์ กลับทั้งครอบครัวค่ะ โอป้า แล้วก็โอจิน แล้วก็หนิง ตัวหนิงนะคะ แต่ว่าก็คือมันมีไวรัสระบาด แล้วจะกลับเมืองไทยอีกทีเมื่อไหร่ ตอนนี้ตอบไม่ได้นะคะ เพราะว่าทั่วโลกก็ไม่มีใครอยากเดินทางตอนนี้ ยิ่งเรามีลูกนะคะ ลูกเราก็ยังเด็กอยู่ แต่ว่าเราก็วิดีโอคอลคุยกับทางบ้านแทบจะทุกวันนะคะ ก็คือ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกลับไม่กลับ เพราะว่าเราคุยกันตลอดกับพ่อกับแม่กับคุณยายกับคุณน้าน้องชายน้องสาวนะคะ แล้วก็ยังไงต่อทีนี้ รู้จักกับแฟนได้ยังไง รู้จักกับแฟนได้ยังไง อันนี้เป็นคำถามยอดฮิตเลยนะคะคำถามยอดฮิตเลย รู้จักกับโอป้า ก็รู้จักกันที่ในเว็บไซต์หาคู่ ไม่ใช่เว็บไซต์หาคู่สิเขาเรียกว่า dating application นะคะ ก็คือว่าเพื่อนอ่ะเขาก็มีได้สามีจากแอปพลิเคชันนี้ของอเมริกาแอปพลิเคชันหนึ่งของอเมริกา แล้วก็เลยแล้วก็แบบว่าโสดมาได้สักพักอะไรอย่างนี้ แล้วก็ยังไงดีอะไรอย่างนี้ เพื่อนก็เลยแนะนำให้ลองเล่นแอปพลิเคชันนี้นะคะ มันต้องเสียเงินด้วยนะคะ แต่ว่าเราจะไม่พูดถึงว่าชื่อแอปอะไรเนาะแล้วก็แต่แอปนี้มันจะดีว่าทำงานที่ไหนอายุเท่าไหร่ คือเขาต้องใส่ข้อมูลเอาไว้หมดอะไรเงี้ย แล้วก็เราก็เลือกดูเหมือนเลือกดูแบบว่าแคตตาล็อกผู้ชายอะไรอย่างนี้ แคตตาล็อกผู้ชายอีหยังจังซันจังซี่เขาก็เปิดเปิดเบิงมันบ่โอ้โหลดสิบอกว่าโหลดแอปพลิเคชันวันศุกร์เพื่อนโหลดแอปพลิเคชันให้วันศุกร์นะคะไปหาเพื่อนไปกินตำบักหุ่งอีหยังก็ว่ากันไป โหลดแอปพลิเคชันให้วันศุกร์เพื่อนสมัครให้วันศุกร์แล้วเราก็เริ่มเล่นวันเสาร์เพราะว่าวันศุกร์เขาก็ยังอยู่กับหมู่อยู่เขาก็สมัครสมัครไปบ่ได้วุ่นวายกับแอปอีหยังก็สมัครถิ่มเอาไว้จังซี้นะเดี๋ยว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 พักกินน้ำก่อนพักกินกาแฟก่อนอยากรู้แม่นบ่ฮู้เด้ว่าอยากรู้กาแฟตอนเช้าเขาก็โหลดแอปพลิเคชันวันศุกร์วันเสาร์เขาก็ว่างเพราะว่าวันศุกร์เขาก็อยู่กับหมู่แม่นบ่ล่ะเขาก็โซเลขี้ตากันอิหยังก็ว่ากันไป วันเสาร์เรากลับบ้านนะคะ เราก็เลยเล่นแอปพลิเคชันวันเสาร์เราว่างนะคะ วันเสาร์ไม่มีลูกค้าเนาะเพราะว่าสักคิ้วแต่ว่าวันอาทิตย์น่ะมีลูกค้ามื้อนั้นอาทิตย์นั้นจำได้เลยว่ามีลูกค้าวันอาทิตย์ วันเสาร์บ่มีลูกค้าเขาก็เลยอยู่เรือนเขาก็เลยแชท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 อิหยังก็ว่ากันไปมีผู้ชายแบบว่า add เข้ามาหลากหลายก็สวยก็หยังจั่งซี้นะผู้ชายก็มักแต่ว่าผู้ชายก็สิเป็นว่าโอ้ผู้ชายฝรั่งเคลียร์ถิ่มเคลียร์ถิ่มบ่เอาหัวทองบ่ค่อยมักจั่งซี้นะก็เลยมีหนุ่มเกาหลงเกาหลีสองสามคนก็คุยคุยงงแงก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 คนหนึ่งหล่อหล่อเป็นเกาหลีมาจากกรุงโซลคุยมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บเธอทำงานอะไรเป็นนักกายภาพนางเป็นนักกายภาพบำบัดก็นั่นนะปุ๊บก็คุยไปอุ้ยมักได้ว่าคนนี้คือหล่อแท้ว่าตาตีบตีบมันเด้บัดทีนี้ก็ก็คุยกันไปโอ้ฉันบ่ว่างดอกจังซั่นจังซี่นางก็เลยว่าบ่เป็นหยังดอกว่าซั่นเฮาพ้อกันวันจันทร์นางก็เลยนัดพ้อวันจันทร์เสร็จแล้ว ก็คุยไปกับโอป้าก็แอดมาเด้ แอดมา เออ ก็คุย คนนี้ก็โอเคอะ ก็หน้าตาโอเค แบบบ่ได้หล่ออิหยังมากมาย แต่ว่าเห็นเป็นเกาหลีก็เลยคุย แงะๆๆๆ บัดทีนี้ก็คุยไปก็บ่ได้นัดว่าสิเจอกันกับโอป้า แต่ว่าวันจันทร์หมายมั่นปั้นมือว่า ต้องไปพ้อนักกายภาพบำบัดคนนั้นหล่อ มักแฮง ถูกใจ บัดทีนี้ วันอาทิตย์ก็ทำงานพอดี มื้อที่เฮ็ดงานน่ะนะ คนที่มาสักคิ้วอะเป็นหมู่ของหมู่ เป็นหมู่ของพี่เล็ก มาสักคิ้ว นางก็เลยมาเร็ว บัดทีนี้ก็เลยแล้วเร็ว แล้วเร็ว เย็นวันอาทิตย์ โอป้าก็เลยแบบ เออ เธอทำอะไรหรือเปล่าอะ มื้อแลงนี้ อะไรอย่างงี้ ก็เลยบอกว่า อ๋อ ฉันเพิ่งจะแล้วงาน ฉันเพิ่งจะเสร็จงาน ป้าก็เลยบอกว่า เธอไปกินข้าวไหมล่ะ อยู่ในโคเรียทาวน์ ก็เลยบอกว่า อ๋อ พอดีว่าเสร็จงานเร็วนะ ก็เลยแบบ ไปได้ ก็เลยไปเด้ บัดทีนี้อาบน้ำแต่งตัวก็ไป ก็ขับรถมาโคเรียทาวน์ จากฮอลลีวูดมาโคเรียทาวน์ ตอนนั้นยังอยู่ฮอลลีวูดเนาะ ขับรถมาก็ประมาณ 15 นาที ขับรถมา 15 นาที ก็เลย เออ ไปกินร้านอาหารนั่น ซีฟู้ดนี่ล่ะ ไปกินปลาดิบ ไปกินอิหยังล่ะ หอยนางรม นางรมอิหยังก็ว่ากันไป บัดทีนี้ก็เลย ไปก็ได้จั่งซี้นะ แวบแรกที่เห็นโอป้าก็แบบว่า ก็ยังซื่อๆ อยู่เด้ ก็ยังซื่อๆ อยู่เด้ ก็เลยแบบว่า เออ ก็เข้าไปกินข้าวกินหยัง อิหยังประมาณนี้ เดี๋ยวเรื่องพ้อกับโอป้านะ สิมาเว้าต่อ ฮู้ส่ำนี้ก่อน เว้าส่ำนี้ก่อนว่าเจอกับโอป้าได้ยังไง เจอจากเว็บไซต์หาคู่ หรือ dating application นะคะ แล้วก็ มาอยู่อเมริกากี่ปี ทำไมได้แฟนเป็นคนเกาหลี ทำไมถึงไม่อยู่เกาหลี ทำไมถึงอยู่อเมริกา มาอยู่อเมริกาเข้าปีที่ 9 เนาะ อันนี้ก็ตอบไป แล้วก็แฟนทำไมแฟนเป็นคนเกาหลี แต่ทำไมไม่อยู่เกาหลี โอป้าเป็นคนเกาหลี แต่ว่าโอป้าเกิดและก็โตที่อเมริกานะคะ มาอยู่ตั้งแต่สมัยคุณยายของโอป้าเนาะ แล้วก็พ่อ มาอยู่ตั้งแต่สมัยรุ่นยาย มาอยู่ตั้งแต่สมัยรุ่นคุณยายนะคะ ก็รุ่นพ่อรุ่นแม่เนาะ แล้วก็โอป้าก็เป็นเจเนอเรชันที่ 3 เนาะ โอป้าพูดภาษาเกาหลีได้นิดหน่อย 안녕하세요 감사합니다 อหย่างประมาณนี้ ดังนั้นนางก็พูดภาษาอังกฤษ พูดภาษาอังกฤษกับพ่อแม่ พ่อแม่ก็พูดภาษาเกาหลีด้วย พ่อกับแม่โอป้าสามารถพูดเกาหลีได้นะคะ แต่ว่าเวลาที่คุยกับโอป้า โอป้าก็ตอบกลับเป็นภาษาอังกฤษ แต่นางเข้าใจนะคะว่าเขาพูดว่าอะไร พ่อแม่พูดว่าอะไร อะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็โอจินถือสัญชาติอะไรนะคะ โอจินถือสัญชาติอเมริกันอย่างเดียวนะคะ ทำไมไม่ให้ถือสองสัญชาติ สัญชาติไทยด้วยอะไรอย่างนี้ ก็เพราะว่าไม่อยากให้โอจินเกณฑ์ทหารนะคะ อยากให้ก็เลยให้ถือสัญชาติเดียวนะคะ เพราะว่าถ้าถือพาสปอร์ตสองเล่มโอจินต้องเกณฑ์ทหารนะคะ รู้จักกับแฟนมากี่ปี แต่งงานกันหรือยัง รู้จักกับโอป้ามา 2 ปีกว่า อย่างที่บอกว่าเจอกันกับโอป้า เจอกันไม่นานแล้วก็รู้ว่าเขาทำงานอะไรเงินเดือนเท่าไหร่อะไรเงี้ย เราตั้งแต่ก่อนออกตอนแรกเราต้องคุยกันแล้วนะคะว่า เธอ looking for อะไร หาแฟน หาคู่จะหาคนแต่งงาน หาแบบสร้างครอบครัวอะไรอย่างงี้ ต้องคุยกันตั้งแต่ก่อนที่จะออกไปเดทกันนะคะ เออ มันก็บ่ยาก เจอกับโอป้ามา 2 ปีกว่านะคะ อยู่ด้วยกันมา 2 ปีกว่าค่ะ แต่งงานกันหรือยัง ไม่ได้แต่งงานค่ะ ได้จดทะเบียนกันเฉยๆนะคะ เพราะว่าไม่ได้มีญาติพี่น้องอยู่ที่นี่ จะกลับไปแต่งที่เมืองไทยนะคะ แล้วก็ เคยได้มากลับไทยเป็นคนที่ไหน เคยกลับเมืองไทยมาหรือเปล่า เป็นคนขอนแก่นนะคะ ที่พูดไปตั้งแต่ต้นคลิป เคยกลับมาเมืองไทยหรือเปล่า ปกติกลับทุกปีนะคะ แล้วก็ไม่ได้กลับตั้งแต่ปี 2017 18 19 แล้วก็แพลนว่าจะกลับปี 2020 แต่ว่ามีไวรัสซะก่อนเนาะ เมื่อก่อนเคยทำงานอะไร อุ้ยเคยทำงานหลายอย่างมากเลยค่ะ อันนี้ไม่รู้ว่าพูดถึงสมัยอยู่เมืองไทยหรือว่าอยู่สมัยอยู่อเมริกานะคะ สมัยอยู่เมืองไทยก็เป็นโปรแกรมเมอร์นะคะ อยู่อเมริกาทำหลายอย่างมากเลยค่ะ ช่วงแรกๆที่มาอเมริกาก็ยังเขียนโปรแกรมอยู่นะคะ เขียนโปรแกรมแล้วก็ที่เมืองไทยนะคะ เสร็จแล้วก็ทำงานร้านอาหาร ร้านนวด ทำร้านทำเล็บ ทำร้านเสริมสวย ทำมาหมดแล้วค่ะ ทำหลายอาชีพมากเลยตั้งแต่อยู่อเมริกานะคะ เป็นอาชีพที่คนไทยหลายๆคนแทบจะทุกคนที่มาที่นี่ก็ต้องทำเนาะ แล้วก็เราก็ลองผิดลองถูกว่าเราชอบอะไรที่สุดนะคะ ส่วนรายละเอียดเรื่องการทำงานที่อเมริกาเดี๋ยวเราพูดในคลิปถัดๆไปนะคะ เจอกับแฟนที่ไหนอันนี้พูดไปแล้วนะคะ สามีเป็นคนประเทศอะไร ทำงานอะไรที่อเมริกานะคะ โอป้าเป็นคนเกาหลีนะคะ แต่เกิดและโตที่อเมริกา ทำงานอะไรที่อเมริกา ครอบครัวของโอป้ามีธุรกิจอยู่ที่อเมริกานะคะ เป็นโรงงานทอผ้า โอป้าก็ช่วย daddy ทำที่โรงงานนะคะ ก็ช่วยกันนะคะ ก็ไม่ใช่เจ้าของนะคะ โอป้าไม่ใช่เจ้าของ แต่พ่อโอป้าเป็นเจ้าของ โอป้าก็เป็นลูกจ้างกินเงินเดือนของพ่ออยู่นะคะ ทำไมไม่ย้ายไปอยู่บ้านแฟน โอป้าไม่มีบ้านนะคะ มีแต่บ้านของพ่อกับแม่นะคะ แล้วลูกทุกคนเมื่อเขามีครอบครัว เขาก็สร้างครอบครัวแล้วก็ย้ายออกมาเป็นส่วนตัวนะคะ แล้วก็โดยส่วนตัวนะ บ่ได้ว่าซังพ่อปู่หรือแม่ย่า แต่ว่าอยู่บ้านตัวเองมีความสุขมากกว่า เราจะกินอะไร เราก็ไม่ต้องวุ่นวาย หมายถึงว่าไม่ต้องเกรงใจ คิดสภาพว่าถ้าเราไปกินกะปิอยู่บ้านเขาเจ้าอะ มันไม่โอเคนะคะ แต่เรากินอยู่บ้านเรา เราโอเคนะคะ โอเค แต่ว่าเราก็มีแผนว่าจะย้ายไปอยู่ใกล้ๆบ้านของคุณปู่คุณย่านะคะ ช่วงกลางปีนะคะ เพราะว่าที่อยู่ตอนนี้ ตอนก่อนย้ายมามันก็กว้าง แต่ว่าตอนนี้ของโอจินเยอะเราต้องการบ้านที่มันใหญ่ขึ้น เราตอนนี้เรากำลังมองหาบ้าน แล้วก็จะย้ายประมาณช่วงกรกฎาคมสิงหาที่จะถึงนี้นะคะ ก็คงจะย้ายไปใกล้คุณปู่คุณย่ามากขึ้นนะคะ จะได้ไปขับรถแบบว่า 10 นาที 15 นาทีอะไรอย่างนี้ ดูแลหุ่นยังไงกินวันละกี่มื้อกินเวลาไหนบ้างคะ คือหุ่นนี่คือไม่ได้ดูแลอะไรเลยนะคะ ตื่นเช้ามา บางวันก็กินกาแฟแล้วก็สมูทตี้นะคะ กินขนมปัง กินแพนเค้กแล้วแต่ว่าหิวหรือไม่หิวนะคะ กินกี่มื้อกิน 3 มื้อค่ะ เช้าก็กาแฟ ขนมปังหรือว่าสมูทตี้นะคะ บ่ายก็อัดคลิปให้พี่น้องดูนะคะ แล้วก็กินตอนเย็นนะคะ ประมาณช่วง 6 โมงทุ่มหนึ่งค่ะ ทำไมไม่กลับบ้านคะ แพนจะกลับไหม กลับทุกปีที่บอกนะคะ อันนี้เป็นคำถามเดิมเนาะ อันนี้ก็ ฟังที่ผ่านมาแล้วก็บ้านสามีอยู่ไหนจะแต่งงานกันไหมคะ บ้านสามีอยู่อเมริกาค่ะ อยู่ที่อาเคเดียนะคะ เมืองอาเคเดียค่ะ จะแต่งงานไหม ถ้าจะจัดงานแต่งงานจะกลับไปจัดที่เมืองไทยค่ะ ส่วน จดทะเบียนจดแล้วค่ะ ปีนี้จะกลับไหม ปีนี้ก็แพลนว่าจะกลับสงกรานต์นะคะ คำถามเดิมๆเนาะ อันนี้ ปีนี้แพลนว่าจะกลับสงกรานต์ แต่พอดีว่ามีไวรัสนะคะ ก็ต้องรอดูสถานการณ์ไวรัสนะคะ พี่หนิงแต่งงานหรือยัง คบกับโอป้ามากี่ปี ยังไม่ได้จัดพิธีแต่งงานนะคะ แต่ว่าจดทะเบียนกันแล้ว คบกับโอป้ามากี่ปี คบกับโอป้ามา2 ปีกว่าๆแล้วค่ะ โอป้าทำงานอะไร โอป้าทำงาน ที่บริษัทของ daddy นะคะ เป็นโรงงานทอผ้าเนาะ แล้วก็เคยทะเลาะกันไหม คือจะบอกว่าตั้งแต่คบกับโอป้ามา จะบอกว่าไม่เคยทะเลาะกันเลยแม้แต่ครั้งเดียว คือ ไม่ได้โกหก อันนี้คือเป็นเรื่องจริง โอป้าเป็นคนที่แบบง่ายมากๆ ง่ายทุกๆเรื่อง คือมันก็เลยไม่รู้ว่าต้องมีเรื่องอะไรให้ทะเลาะกัน คือเขาเป็นคนดีมาก คืออันนี้ไม่ได้พูดเพราะว่าเราแบบว่า เขาเป็นแฟนเราหรืออะไรอย่างนี้นะ เพราะว่า อย่างที่เราเคยมีแฟนมา ทะเลาะกันอะไรกันมันเป็นเรื่องปกติมาก เพราะว่าคนต่างที่ต่างพ่อแม่ต่างการเจริญเติบโตเนาะ แต่ว่าโอป้า คือเขาถูกเลี้ยงมาแบบดีมาก จะบอกว่าเขาเป็นคนที่ถูกเลี้ยงมาดีมาก พูดเพราะใจเย็น คือเรารู้ว่าเขาเหมือนพ่อกับแม่เขา เพราะพ่อกับแม่เขาก็พูดเพราะใจเย็น แทบนับครั้งได้ที่จะเห็นโอป้าโกรธคนแบบเวลาขับรถหรืออะไรบนถนนอะไรเงี้ย ถ้าไม่จริงๆอ่ะโอป้าเขาจะไม่โกรธ คือจะเห็นเขาเป็นคนที่ควบคุมสติอารมณ์ได้ดีมากนะคะ แล้วก็ใจเย็นมาก ก็เลยไม่เคยทะเลาะกันเลยค่ะ แล้วเขาเป็นคนที่ตามใจเรามาก อย่างเรากินข้าวหรืออะไรเงี้ย เราแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลย น้ำเนิ้มอะไรอย่างเงี้ย นั่งเฉยๆเขาจัดการให้หมดอะไรเงี้ย คือเขาเป็นคนดีมากค่ะ คือจะบอกว่าตั้งแต่เกิดมาก็คือโอป้าคือเป็นคนที่เราเจอแล้วเรารู้สึกว่าเราโชคดีมากที่เราเจอเขาค่ะ แล้วก็กลับไทยไหม อันนี้ก็เป็นคำถามเดิมนะคะ ก็คือย้อนกลับไปเบิ่งเนาะ ย้อนกลับไปดูนะคะ ตอบไปแล้ว โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ Q&A ส่วนรายละเอียดการเล่า เดี๋ยวเราจะมาเล่ารายละเอียดการเจอโอป้า ช่วงจีบกันจั่งซี้ พ้อกันครั้งแรกรู้สึกจั่งใดจั่งซี้เนาะ แล้วก็สิมาเว้าเรื่องงานที่เคยทำมาทั้งหมดที่อเมริกาเนาะ แล้วก็เดี๋ยวรายละเอียดต่างๆ สิมาเว้าให้เบิดชีวิตที่อเมริกาอยู่มา 9 ปี อุ้ย เรื่องเล่าหลายโพดค่ะพี่น้อง รอฟัง รอฟังในคลิปต่อๆ ไปเด้อ เดี๋ยวหลังจากคลิปนี้แล้ว สิตำบักหุ่งให้พี่น้องกิน กินตำบักหุ่งนำกันเด้อ หลังจากจบคลิปต่อจาก Q&A แล้วเราจะมีนั่งตำบักหุ่งนะคะ เราได้ครกมานะคะ แล้วก็ถาดผักข้าวมาใหม่นะคะ ยังไงรอติดตามกันเด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ ที่สนใจอยากจะรู้อันเรื่องส่วนตัวของนิ้งเนาะ คือแบบว่าพี่น้องให้ความสนใจนะคะ แล้วก็ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามช่อง Isaan In America มา ตอนนี้เฮ็ดคลิป เฮ็ดช่องมาก็เข้าปีที่ 3 ที่ 4 แล้วเนาะ ประมาณนี้ล่ะ แล้วก็จั่งใดก็อยู่เป็นหมู่กันไปตลอดเด้อค่ะเด้อ เอา มากินข้าวแซ่บๆ นำกัน สิไปตำบักหุ่งแล้ว พ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ